สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ หก พฤศจิกายนนะครับสองห้าหกหกนะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับ ประจำวันที่ห้านะครับพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกหกนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่งสองรูดสองนะครับก็เข้าเจาะอยู่ที่สองเก้าเก้าสองนะครับผมก็คือศูนย์ สาม เก้ากับเก้าสองนะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่สี่นะครับวิ่งสี่รูดสี่นะครับก็มาเข้าอยู่ที่ตัวเจาะนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ผลก็คือสี่แปดสี่กับเจ็ดสองนะครับส่วนฮานอย วี ไอ พี ก็ไม่มานะครับท่านผู้ชม ส่วนเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ หก ศูนย์ เก้า สอง ห้านะครับ เอดก็จะให้เด่นอยู่ที่หกนะครับเด่นหกรองศูนย์ จับคู่นะครับ หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกเก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เก้าสอง เก้าห้าแล้วก็สองห้านะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ เก้า ศูนย์หก เก้าศูนย์ห้า สองห้าเก้า ห้าศูนย์หก แล้วก็เก้าศูนย์สองนะครับ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับ เก้าเก้า ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นในตารางก็จะมีที่เก้า สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับฮานอยปกติวันนี้เลขไม่ชนขนาดเยอะนะครับท่านผู้ชม เป็นเด่นเก้านะครับรองสาม จับคู่นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่แล้วก็ศูนย์สี่นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ เจ็ด เก้าสาม เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ สองสามศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดสามสี่นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี เลขเด่นในตารางก็จะมีที่ ห้ากับสองนะครับ เด่นห้ารองสอง จับคู่นะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่แล้วก็สองหกนะครับ กันไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชมกันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับ หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า สองสองนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ศูนย์ห้าสอง หนึ่งห้าสอง สองห้าสอง สามห้าสอง สี่ห้าสอง แล้วก็ห้าห้าสองนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับและและแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ หก พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกหก นะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ